สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดคำสารภาพนักเรียนหญิงม.6 เมื่อวันที่ 12 กันยายน 64 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ได้รับแจ้งเหตุในร้านทองเยาวราชกรุงเทพบริเวณชั้นหนึ่งห้างบิ๊กซีถนนรัตนาธิเบศร์ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ก่อนจะพบตำรวจสายตรวจประจำร้านทองสามารถรวบตัวไว้ได้ โดยผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อายุ 17 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนย่านดอนเมืองกรุงเทพมหานคร โดยทางพยานในที่เกิดเหตุให้ข้อมูลว่าเยาวชนหญิงสวมเสื้อสีเหลืองใส่หมวกสีดำกางเกงขายาวยื่นกระดาษเขียนข้อความให้เอาทองที่อยู่บนผนังตู้โชว์ใส่ถุงดำที่เตรียมมาให้หัวหน้าพนักงานขายของร้านทองที่อยู่บริเวณลำตัวของพนักงานร้านขายทองตลอดเวลาเมื่อได้ทองคำหนึ่งถาดซึ่งเป็นสร้อยทองน้ำหนัก1สลึงและครึ่งสลึงจำนวน43เส้นน้ำหนักรวมกว่า30บาทจึงได้วิ่งหลบหนีออกไปทางหน้าห้างแต่ก็ได้ถูกตำรวจสายตรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นักเรียนหญิงผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าได้นำเงินจำนวน 50,000 บาทไปลงทุนออนไลน์แล้วถูกโกงจึงคิดปล้นทองและเดินทางขึ้นรถประจำทางจากบ้านย่านดอนเมืองและมาลงรถที่ห้างซึ่งเคยมาเดินเล่นเป็นประจำและเห็นลู่ทางในการก่อเหตุท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ